สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทำครับยำแหนมข้าวทอดนะครับผมนะมาชมด้วยกันเลยครับผม เป็นฉบับย่อเนาะ มีเครื่องนะครับมีหนังหมูนะครับต้นหอมซอยหอมแดงซอยแครอทนะครับ ผักชีเล็กน้อยนะครับผมนะ มีแหนมนะครับ แหนมแท่งครับผม ข้าวทอดครับ มีน้ำยำนะครับผมนะ ถั่วลิสงคั่วครับผมนะ เดี๋ยวมายำด้วยกันเลยนะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผมมาครับท่านไหนว่าง อยากทานเชิญครับผมนะ จะใส่แหนมลงไปก่อนนะครับผมนะ มีเครื่องเนาะ ข้าวทอดครับผมนะ คลุกเข้าด้วยกันนะครับผมนะ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับผมนะมาครับทุกท่านครับผมนะ ขอชิมรสชาติเล็กน้อยนะครับผมนะ ใส่ถั่วลิสงคั่วนะครับผมทอดไม่ใช่คั่วนะครับ ขออภัยนะครับพูดผิดเนาะ มาครับทุกท่านครับผมอร่อยเลยดีนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ เพื่อนๆที่ไทยก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะ เพื่อนๆอยู่เมืองนอกก็ ต้องทำทานเองแล้วนะครับผม รสชาติก็ปรุงตามใจเราชอบนะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับผม เตรียมผักแล้วครับผมของอาจารย์ก็จะมีกระหล่ำปีนะครับ เขือกรอบนะครับผม มีมะระ ขี้นกนะครับ ถั่วพูใบชะพู แล้วก็ ถั่วยาวครับมาครับทุกท่านครับผม อร่อยแน่นอนครับผมนะ เชิญชวนทุกท่านนะครับผมนะอร่อยแน่นอนครับ ยำแหนมข้าวทอดครับ ข้าวทอดครับผมนะพูดไปถูกแล้วนะครับผมนะ หอมเหลือเกิน มาครับทุกท่านครับผมนะ แซ่บๆเลยครับผมมาครับทุกท่านครับผมอร่อยแน่นอนครับ ถ้าใดสนใจอยากลองทำทานเนาะเชิญครับผมเนาะ มาครับทุกท่านครับผมเนาะ ทานด้วยกันครับผม อร่อยแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็จบที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับผมพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ